เลือกตั้งก็ผ่านกันมาแล้ว ในขณะที่ MOU ก็ลงมติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากจะรู้จังเลยว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่มันยังคงถูกเทขายในสภาวะตอนนี้อยู่ พอจะมีวิธีดูแบบง่ายๆหรือเปล่า คลิปในวันนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ ใครต่อใครหลายคนคุณอาจจะรู้ดีอยู่แล้วนะว่าสถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงการเมืองนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเลือกตั้งเราก็เพิ่งผ่านมานะครับ ในขณะเดียวกันครับนโยบายการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่า MOU เนี่ยก็มีการลงนามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เช่นเดียวกัน แต่คำถามสำคัญคือใครต่อใครหลายคนต่างก็กลัวเนาะพอรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดหุ้นเนี่ยหุ้นหลายตัวเนี่ยมันดูแนวโน้มแบบร่วงกันระนาวเลย ดังนั้นเนี่ยใครต่อใครหลายคนก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราหาหุ้นที่มันถูกเทขายเยอะๆในตอนนี้เนี่ยมันน่าจะได้เปรียบสำหรับเราเนาะแต่ประเด็นสำคัญคือมันจะมีวิธีอะไรที่ทำให้เราสามารถหาหุ้นทั้งตลาดที่ถูกเทขายได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งสิ่งนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังคลิปคลิปนี้ อยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามากดติดตามและชมช่อง Ball Happiness Investor มาโดยตลอดนะครับโดยฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนึงนะผ่านการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงมาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครนะครับที่คุณยังไม่ได้กดกระดิ่งก็สามารถกดได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกพวกเรางี้ครับจากสถิติที่ผมพบเจอในปัจจุบันเนี่ยผมจะรู้ดีนะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีหลายคนเยอะมากๆที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor แต่เช่นเดียวกันครับหลายคนที่เข้ามาชมเนี่ยเรียกได้ว่าคุณยังไม่ได้กด Subscribe กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยครับกด Subscribe เถิดนะครับด้วยเหตุผลข้อแรกเลยนะครับถ้าคุณเนี่ยกด Subscribe นะครับคุณจะเป็นหนึ่งคนครับที่ไม่พลาดในการติดตามคอนเทนต์ดีๆในช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นั่นเองนะครับและเหตุผลข้อที่สองนะครับจากสถิติที่ผมพบเจอนะครับมีใครต่อใครหลายคนเขาเอาแนวคิดเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันบางทีเขาพิมพ์คอมเมนต์ลงมาที่ด้านใต้ด้วยในกรณีที่แบบอยากให้ผมเนี่ยแชร์ในเรื่องที่มันสำคัญสำหรับชีวิตของเขาเนาะและผมก็ทำคลิปตรงนั้นเกิดขึ้นให้กับเขา มันทำให้เกิดประโยชน์และทำให้ชีวิตของเขาเห็นหนทางในการเดินไปข้างหน้าด้วย เช่นเดียวกันนะครับและเหตุผลข้อที่สามนะครับหลายคนที่ติดตามช่อง Ball Happiness Investor ตรงนี้นะครับคุณครับเอาสิ่งต่างๆที่ผมแชร์และแบ่งปันไปปรับใช้ในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนของคุณ มันทำให้ชีวิตของเขานะครับเรียกได้ว่ามีพอร์ตการเงินหรือการลงทุนที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเป็นแบบนั้นและคำอวยพรนี้ขอให้มันเกิดขึ้นโดยเร็ววันนะครับแนะนำเลยนะครับกด subscribe ถอะนะครับ กดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมและอย่างที่ผมได้แชร์ในตอนต้นคลิปนะครับ นั่นคือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสภาวะที่การเมืองกำลังมีบทบาทกับบ้านเรา แต่เราอยากจะค้นหาหุ้นที่เรียกได้ว่าเฮ้ยมันถูกเทขายมากจนเกินไปอย่างรวดเร็วทั้งตลาดเลย เราจะทำแบบไหนยังไงดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันต่อเลยนะครับ แต่ต้องขอเน้นย้ำอีกสักครั้งก่อนนะครับ ว่าคลิปคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับ กระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกไว้เลยนะครับ ว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดกันเลยโอเค ตอนนี้นะครับที่หน้าจอที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมองเห็นอยู่ คุณจะเห็นกราฟในส่วนของ Trading View นั่นเองนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าวิธีการนะครับที่คุณจะสามารถค้นหาหุ้นที่เรียกได้ว่าถูกเทขายกันทั้งตลาดในตอนนี้อยู่นะครับ โดนเทขายกันเยอะๆหนักๆกันระนาวเนี่ย เราจะต้องทำยังไง เราจะไม่ได้ใช้กันที่ Trading View นะครับ แต่เครื่องมือที่ผมจะให้คุณใช้นะครับ คือเครื่องมือที่อยู่ในหน้านี้ครับ คือ Google นั่นเองนะครับ พอคุณเข้า Google นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ ให้คุณพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์คำนี้เข้าไปนะครับ คือคำว่าหุ้น Station นะครับ แล้วกด Enter เข้าไปเลยนะครับ พอคุณพิมพ์คำว่าหุ้น Station แล้วกด Enter เข้าไป คุณจะเห็นหน้านี้ครับ นี่ครับหุ้น Station นะครับ กดคลิกเข้าไปเลย พอคุณกดคลิกเข้าไปนี่คือหน้าจอของมันนะครับ มันจะสามารถเลือก criteria เลือกเงื่อนไขต่างๆ ให้คุณได้เห็นได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าคุณสามารถดูข่าวดูสิ่งต่างๆ พวกนี้ตามหลักได้เลยนะครับ ก็เอาหลักการต่างๆ พวกนี้ไปปรับใช้ได้เลยนะ แต่จุดสำคัญมากๆนี่สามารถเห็นนะครับว่ามันสามารถใส่ค่า อาร์ เอส ไอ ตามที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้ครับว่าสิ่งสำคัญมากๆ คือกระบวนการที่ง่ายมากๆเลย ให้คุณมาดูที่มุมขวาตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าสถิตินะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับที่คำว่าสถิติตรงนี้นะครับ นี่ครับคุณจะได้ข้อมูลที่สำคัญของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมันจะสรุปมาครับว่ามีหุ้นทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวที่เข้าเงื่อนไข อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบห้า บางคนอาจสงสัยว่าอะไรคือ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบห้า ให้คุณกลับมาดูที่ Trading View ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับคุณจะเห็นว่ามีแนวเส้นปะนะอ่าเส้นสีเขียวตรงนี้คือเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับที่คอยบอกเป็นดัชนีในการซื้อมากจนเกินไปหรือขายมากจนเกินไป คุณจะเห็นว่ามีเส้นปะเส้นล่างกับเส้นปะเส้นบนตรงนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ อาร์ เอส ไอ วิ่งสีเขียวนี่ครับวิ่งมาถึงบริเวณเส้นปะด้านล่าง แปลว่าตลาดเนี่ยถูกทำการเทขายมากจนเกินไป คนส่วนใหญ่กำลังเทขายอยู่นั่นเอง ซึ่งเวลาที่คนเทขายเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นคือกราฟมันจะร่วงลงมาเห็นไหมครับ ในขณะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ อาร์ เอส ไอ เส้นสีเขียวนี่ครับวิ่งเข้าสู่ โซนของด้านบนนี้นะครับเส้นปะด้านบนนะครับโดยเส้นปะด้านล่างเนี่ยเราเรียกจุดๆนี้นะครับว่าเป็นจุดที่ oversold นะครับคือทำการเทขายมากจนเกินไปในขณะที่เส้นปะด้านบนนะครับถ้า อาร์ เอส ไอ วิ่งขึ้นไปปุ๊บไปแตะเส้นปะด้านบนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนส่วนใหญ่กำลังเข้าซื้ออยู่นั่นเองนะครับผมเมื่อคนส่วนใหญ่กำลังเข้าซื้อสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดการซื้อมากจนเกินไปจุดๆนี้เราเรียกมันว่า overbought นะครับ overbought เนี่ยเมื่อมีการซื้อมากจนเกินไปราคากราฟตรงนี้ก็จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นดูง่ายๆแค่นี้เลยนะครับย้อนกลับมาที่หุ้น station ของเรากันต่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ครับมันค้นหาหุ้นที่มี อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบห้า โดยปกติเนี่ยค่า อาร์ เอส ไอ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สามสิบ กับ เจ็ดสิบ เนาะซึ่งตัวหุ้นที่แบบ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบห้า มันก็คือวิ่งเข้าแดน oversold หรือว่าเส้นด้านล่างนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเจอหุ้นที่ oversold แล้วคนกำลังเทขายมากเกินไปนะครับเนี่ยครับมันก็จะ list หุ้นออกมาให้คุณเนาะง่ายมากๆคุณก็แค่เอาหุ้นพวกนี้มานั่งดูครับว่าเฮ้ยคุณสนใจหุ้นตัวไหนหรือว่าหุ้นตัวไหนที่คุณรู้จักดีเป็นพิเศษหรือคุณแบบอยากจะพิจารณาเป็นเจ้าของเป็นพิเศษนะครับคุณก็เอาพวกนั้นเนี่ยมาพิจารณากันได้เลยนะครับเนี่ยเขาก็จะบอกค่า อาร์ เอส ไอ ด้วยว่าปัจจุบัน อาร์ เอส ไอ อยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะสมมุติคุณตัดสินใจนะครับเลื่อนลงมาอ่าคุณเจอ Beauty นะครับ Beauty สมมุติว่าคุณรู้จักบริษัทนี้แล้วคุณก็เกิดความสนใจคุณก็คีย์เข้าไปเลยครับ Beauty ปุ๊บคุณจะเห็นครับนี่ครับ อาร์ เอส ไอ มันวิ่งอยู่ประมาณแถวๆประมาณ สิบแปด เนาะเลขกลมๆโดยประมาณนะครับแถวๆ สิบแปด ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่า อาร์ เอส ไอ ของ Beauty นี่ครับประมาณ สิบแปด โดยประมาณนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็จะเห็นว่าเออจริงไว้กราฟเนี่ยโอ้โหจากเดิมที่มันดีดขึ้นตรงนี้เนาะ อาร์ เอส ไอ อยู่ตรงแดน oversold นะครับคือขายมากจนเกินไปแล้วก็เข้า overbought ตรงนี้ปุ๊บกราฟก็พุ่งขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ร่วงระนาวลงมาถึงข้างล่างตรงนี้เลยก็จะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะครับลองไปดูหุ้นตัวถัดมานะครับสมมุติคุณก็แค่เลือกครับว่าคุณสนใจหุ้นตัวไหนเนาะก็เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะครับว่าเออคุณรู้จักบริษัทไหนอ่ะอนันต์ครับนี่ครับอนันต์คุณก็คลิกเข้าไปเลยครับอนันดาก็จะเห็นว่านี่ครับ อาร์ เอส ไอ วิ่งอยู่แถวๆประมาณยี่สิบสองนะครับก็นี่ครับยี่สิบสองจริงๆด้วยนะครับก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกราฟเนี่ยจากบริเวณตรงนี้เนาะร่วงลงมาละนาวเลยทีเดียวเนี่ยคุณก็สามารถเอากลยุทธ์พวกนี้ลองค่อยๆพิจารณาแล้วก็เอาไปประยุกต์ปรับใช้กันต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันจะเห็นว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับเพราะดูเหมือนว่าเออเราก็แค่หา list หุ้นออกมาเนาะจากสภาวะปัจจุบันพอคุณหาได้เสร็จปุ๊บคุณก็เอามาวิเคราะห์พื้นฐานเอามาวิเคราะห์กราฟในสไตล์ของคุณก่อนที่คุณจะตัดสินใจเข้าซื้อกันต่อไปนะครับก็ลองเอาสิ่งสิ่งนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมผ่านการกดไลค์กดไลค์กดแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าแค่ เรียกได้ว่าแทบจะคลิกถึงสองคลิกเท่านั้นเองนะครับคุณสามารถค้นหาหุ้นทั้งตลาดที่สภาวะปัจจุบันเนี่ยถูกเทขายได้อย่างง่ายดายมากๆนะครับผมแต่ต้องขอย้ำอีกครั้งนะว่าต่อให้คุณได้ list รายชื่อหุ้นเหล่านั้นออกมาแล้วก็ตามสุดท้ายคุณก็จำเป็นนะครับที่จะต้องเอาหุ้นเหล่านั้นนะครับที่คุณสนใจที่คุณรู้จักที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องการมันมาดูเป็นพิเศษเนี่ยเพื่อเอาไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์พื้นฐานของมันด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมในส่วนส่วนนี้โดยเด็ดขาดนะครับก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้หรือรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมผ่านการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปจนถึงกดกระดิ่ง ให้กันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและถ้าใครนะครับที่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้มันดีหรือมีประโยชน์กับคุณมากๆและคุณอยากจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันแบบเป็นเชิงลึกมากขึ้นเพื่อทำให้คุณสามารถลงทุนแล้วสร้างเครื่องจักรผลิตเงินในระยะยาวได้ผมนะครับมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่แนะนำคุณได้เลยนะครับนั่นคือเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ข่าวดีคือการลงทุนในตลาดหุ้นตรงนั้นที่ผมแชร์และแบ่งปันหรือสอนในโปรแกรมของผมนะคุณสามารถเอาแนวคิดเอาหลักการไปปรับใช้ในการลงทุนของสินทรัพย์ประเภทอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของทองคำหรือตลาด Forex หรือตลาดใดๆก็ตามคุณสามารถเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันในคลาสหรือโปรแกรมการลงทุนในตลาดหุ้นเพื่อสร้าง passive income ตรงนี้นะครับเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับโดยพิมพ์ไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้เลยนะครับแล้วพิมพ์คำว่า เอฟ เอฟ ไอ นะครับและผมบอกเลยนะครับถ้าคุณได้ผ่านโปรแกรมนี้และเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปปรับใช้นะครับคุณจะเป็นหนึ่งคนครับที่สร้างเครื่องจักรผลิตเงินอย่างสบายใจแล้วก็มีเงินไหลเข้าขณะที่คุณนอนหลับอย่างแฮปปี้ที่สุดอย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับอย่าลืมทักเข้าไปกันนะครับผมและอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งครับเมื่อคุณมีความจำเป็นที่จะต้องใช้สิ่งสิ่งนี้นะครับและที่เจ๋งไปกว่านั้นนั่นคือเชื่อเถอะครับถ้าคุณมีเงินครับมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในครอบครัวของคุณหรือคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะเริ่มต้นทำนั่นคือจบเกมการเงินในชีวิตซะผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบนะครับมีโอกาสไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม